Craft Coffee Cut สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแจกสูตรอเมริกาโน่ของทางร้านนะคะ วันนี้เราจะใช้เมล็ดกาแฟตัวนี้เลยค่ะ บราซิลซานโตสนะคะNatural Process นะคะ ซึ่งตัวนี้เราได้มาจากแอปส้มในราคา 200 กรัม 132 บาทค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องตวงกาแฟก่อนนะคะ ที่ร้านจะใช้เมล็ดกาแฟ 18 กรัมนะคะ โอเค 18 กรัมเป๊ะเลยค่ะ นำไปบดก่อนนะคะ เมล็ดกาแฟที่บดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้เข็มเกลี่ยผงกาแฟให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ตรงนี้ค่ะ ใช้ tamper มากรองนะคะ เพื่อทำให้หน้าผิวกาแฟเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ tamper กดลงไปค่ะ กดพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องกดแรงค่ะ นี่ลักษณะนี้เลยนะคะ ซึ่งน้ำกาแฟที่ใช้นะคะ เราจะใช้ประมาณ 2 ออนซ์นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ นี่นะคะ กาแฟที่สกัดออกมาแล้วนะคะ สำหรับเมนูอเมริกาโน่นะคะ ที่ร้านจะทำน้ำแล้วก็น้ำแข็งใส่ในแก้วลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยกาแฟนะคะ ซึ่งการทำในลักษณะนี้อย่างเงี้ยครีมมาที่ลอยอยู่บนผิวกาแฟเงี้ยค่ะ ก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำซึ่งจะทำให้เราได้กลิ่นของกาแฟหอมขึ้นนะคะ ถ้าสังเกตดีๆบนแก้วนะคะ จะมีเคม่าลอยอยู่ข้างบนนี้นะคะ นี่นะคะ เคม่านะคะ โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะคะ กับ200 กรัมราคา 100 กว่าบาท โอเคค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ